ายๆคน เราอาจจะนึกถึงผู้ชายคนนี้ครับ
ครับ
เออ
แหม่
เขาจะช่วยเราได้นะครับ เพราะว่าสิ่งที่เขาจะนำมาพูดกับเราต่อไปนี้นะครับ เป็นสิ่งที่ทุกคนจะได้รับฟรีจากเขานะครับ เอ๊ะ ใช่ไหม
หืม
อ่ะ ไม่รู้ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ใช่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 
เขามาขายก่อน
โอ้ยเรา
ให้เขามาขายก่อน
อ๋อขายก่อนใช่ไหมขายก่อน อ่ะถ้างั้น
เขามาโชว์ให้เขามาโชว์
ถ้างั้นเราไปเจอกับผู้ชายคนนี้ก่อนเลยดีไหมครับ
เรา รอบรอบนี้ รอบนี้เราให้เขามาโชว์ก่อนค่ะรอบหน้าค่อยเขามาแจกค่ะ
อ๋อ
อืม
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 ถ้างั้นเราก็เจอกับผู้ชายคนนี้เลยแล้วกันเนาะ
ช่วงนี้เป็นช่วง สุกดิบ โชว์
ค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อืม
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โจสวัสดีครับหมอคอม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอีกครับผม
ครับผม
อืม
ครับ
สวัสดี
อ่ะคน
สวัสดีครับ
ผู้ฟังทุกท่านด้วยครับ
ที่ รับชมผู้ที่รับชมทาง Facebook Live อาจจะไม่เห็นหน้าเห็นตานะครับ ว่าเอ๊ะ
เอาผู้ชมตาบอดหมดเลย
เขาคือใครมาจากไหนใครรู้บ้างอะไรอย่างนี้นะครับ
ไม่ใช่
อืม
ให้พี่เขาแนะนำตัวกันเลยดีกว่า
อืม
ครับ
ครับ
สวัสดีครับ ผม Hack เก้ากรอบนะครับ อังกูลทองสุนทรครับ แฮกนั่นเองครับ
อืม มีอะไรมาโชว์ครับผมวันนี้
ข้าหอยมาโชว์
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นคนโชว์
เอ้า
หอย
หอย
ก็เขา
ใหญ่
วันนี้ก็ตาม
ขาย
ตามที่ทางเอ่อทางทีมงานนะครับ ติดต่อไปก็มาร่วมนำเสนอสินค้า ตามนั้นครับผม
อืม
ก็มี
อืม
อย่างที่ทราบกันดีครับ ก็คือผลิตภัณฑ์เก้ากรอบนะครับผมมีหลายอย่างด้วยกัน
ครับ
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 ยังไม่ทราบเลยค่ะช่วย
ลองบอกลองบอกอ่าลองบอกเป็น
ก็
แนะนำได้ไหมคะ
อย่างๆให้เราฟังเลยได้ไหมอ่าเริ่มจาก
เอา อันดับแรกเลย
อ่า
เริ่มจากนะครับ เริ่มต้นก็คือถั่วสมุนไพร ถั่วสมุนไพร เก้ากรอบที่
อืม
หลายคนหลายท่านรู้จักกันดีนะครับ เคย
ครับ
ยังไม่รู้จักเลยค่ะรสชาติเป็นไง
ชิมเคยกินแล้ว ก็
อืม
ขาย ขายมานานแล้วเหมือนกันนะอันเนี้ยก็
หอย เอ้ย
แล้วก็มีน้ำพริกติดบ้านนะครับ
เดี๋ยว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 
อืม
ก่อนจะไปก่อนจะไปถึงน้ำพริกเอาอธิบายเรื่องลักษณะของถั่วเก้ากรอบนี่ก่อนเผื่อ
ก่อนจะ อ่า ถั่วใช่ใช่
เผื่อบางคนก็อาจจะยังไม่เคยรู้จักอาจจะไม่เคย
มีความพิเศษยังไงคะ
ได้
ครับ
ได้ครับ ถั่วเก้ากรอบของเราเนี่ยมันจะเป็นถั่วสมุนไพรที่ มีวัตถุดิบหลากหลายนะ มี
ค่ะ
ถั่วลิสง เม็ดมะม่วงหิมพานต์เต็มเม็ดนะฮะ
อืม
เม็ดเต็มนะฮะแล้วก็มี
โว้ว
กุ้งแห้ง
ว้าว
แล้วก็จะเป็นเครื่องสมุนไพรและหอมเจียวกระเทียมทอดใบมะกรูดทอด
เยอรมัน เออ
ทอด
น้ำลายไหล
นะครับ แล้วก็มาปรุงรส มาปรุงคลุกเคล้าผสมผสานในแบบสูตรของเรา
ค่ะ
ว้าว
นะครับ
ค่ะ
แล้วก็สำหรับอันนี้ก็คือแบบ original สำหรับสูตรพิเศษเนี่ยเราก็จะใส่ปลาหมึกเส้นทอดกรอบเข้าไป
อ๋อ
อันนี้ก็
อ
ว้าว
จะเป็นอีกสูตรหนึ่ง
ืม
แล้วก็แล้วก็ออกไปหลายแบบครับ บางคนก็ชอบอ่าเฉพาะกุ้งแห้งอย่างเดียว
อืม
บางคนชอบเม็ดมะม่วงอย่างเดียว
ว้าว
บางคนชอบ ไม่ใส่พริก
อืม
อันนี้บอกเราได้ครับ เราก็จัดให้ได้
อืม
ก็ราคาก็จับต้องได้ครับ เอ่อ ร้อย ร้อยกรัมเนี่ย หนึ่งขีดเนี่ย เอ่อ เริ่มต้นที่ สี่สิบห้า บาทนะครับ
อืม
อืม
ส่วนอย่างพิเศษก็ขยับตามราคาครับ หกสิบ บาท เอ่อ อย่างใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์ล้วนเนี่ย ก็จะเป็น เอ่อ ขีดละ หนึ่งร้อย บาทครับ เป็นหนึ่งซอง หนึ่งขีด หนึ่งกิโล หนึ่งตันอะไรได้หมดครับ
ว้าว แล้วแล้วอันนี้คือผลิตภัณฑ์อย่างที่หนึ่งแล้วผลิตภัณฑ์อย่างที่สองครับผม
แล้วก็ประมาณนี้ครับ อันนี้อย่างเมื่อกี้ที่ผ่านไปเมื่อกี้ถั่วสมุนไพรเก้ากรอบก็คือเริ่มต้นของเรานะครับ และที่เหลือก็ จะเป็น เอ่อ ลักษณะที่ อ่า เราก็นำเสนอด้วยนำขายด้วยนะครับ ก็จะมี เอ่อ หอย หอยลายอบกรอบ
อุ๊ย
อัน
อ่า
เป็น
อืม
นี้ตัวนี้ก็ขายดีครับ
เป็นยังไงครับ
อ่ะ
เป็นยังไง
อธิบายอธิบายหอยลายอบกรอบหน่อย
มันเป็นหอยลาย ปกติหลายคนเคยคงเคยทานหอยลายนะฮะ หอยลายกระป๋องเนี่ย หอยลายกระป๋องที่ที่เขาใส่ขายในเซเว่นอะไรเงี้ย
อืม
เอ่อ มันก็จะเป็นตัวหอยเล็กๆ จิ๋วๆ แล้วมันก็จะแบบ
ค่ะ
นุ่ม อะไร
อืม
หวานๆอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ครับ
อันนี้เราเราจะกรอบ
ขอโทษกดผิด
กรอบ แล้วก็
แต่หาปุ่มว้าวหาไม่เจอ
กิน
อ่ะเดี๋ยวพี่ Hack ครับขอขอใหม่อีกรอบดีครับขอครับ
ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวบอกผมก็ได้ เดี๋ยวผมใส่เอฟเฟกต์เองก็ได้ ว้าว อะไรอย่างเงี้ย
ดีครับ พอเอฟเฟกต์ของพี่ของพี่อีกจะดังเกินเสียงพี่
โอเค
Hack ไปนิดนึงขอพี่ Hack ถอยลายใหม่ครับ
โอเค หอยลายอบกรอบ ตัวนี้มันจะเป็นหอย เอ่อ ปกติเราหลายคนเคยกินนะฮะ หอย หอยกระป๋องในเซเว่นที่มันแบบ
อ่าเคยกิน
ของละสี่สิบบาทนะฮะ อะไรอย่างนั้นน่ะ ซึ่งมันมีจึงหนึ่ง
ค่ะ
อืม
อ่า อันเนี้ยมันคือ สองร้อยห้าสิบ กรัม หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
ว้าว
มันก็จะเป็นหอย หอยลายที่ตัว ตัวโตขึ้นมันไม่รู้นะ ผมว่ามันตัวโตกว่าในนั้นน่ะ ตัวโตกว่าในกระป๋อง
ใช่ใช่ใช่
แล้วมันก็ เอ่อ เอ่อ กรอบกว่า รสชาติ ก็ดีกว่า อ่า ผมกินแล้ว แล้วผมก็เลยรู้สึกว่า เออ เราน่าจะมาบอกต่อ มานำเสนอต่อให้กับ เอ่อ ลูกค้ากินกันดีกว่า อะไรเงี้ย ในราคาที่ก็จับต้องได้คุ้มราคาครับผม
ว้าว
ก็ ก็นี่คือไอ้ ไอ้ตัวหนึ่งคือหอยลาย หอยลายอบกรอบครับ
สินค้าต่อมาครับ
อ่ะ ต่อไปเดี๋ยวผมจะไปเร็วเลยแล้วกันนะครับ ก็จะมี เอ่อ น้ำพริกติดบ้าน น้ำพริกติดบ้านก็จะมี
อืม
น้ำ น้ำพริกติดบ้านกินแล้วติดอกติดใจนะครับ
อืม
ก็จะมีน้ำ พริกตาแดง น้ำพริกตาแดงแมงดา น้ำพริกปลาป่นปลาอินทรีน้ำพริกนรก อ่า อันนี้ก็มีกระปุกเล็กกระปุกใหญ่ตาม ตามราคาไป ก็เริ่มต้นที่ เอ่อ สามกระปุกห้าสิบบาท
ว้าว
นะครับ เอ่อแล้วก็แล้วก็ปลาสลิดทอดเลาะก้างอ่าสลิดทอด้เลาะก้าง
โอ อันนี้น่าสนอันนี้น่าสน
ตัวนี้ก็นิยมอยู่เหมือนกันก็ทอดให้เสร็จเลาะก้างให้เสร็จแพ็คใส่ส่งไปให้พร้อมทานเลยเปิดกล่องมามีข้าวรอขยำได้เลยนะ
อืม
อ่ะ
ครับขยำกินกับข้าวได้เลยกินกับแกงส้ม
แพ็คก้าง
อ๋อ
กินกับต้มยำ
แพ็คก้างส่งใช่ไหมคะ
ข้าวต้องหุงเองใช่ไหมครับ
ข้าวหุงเองครับ
<chuckles>
จะให้ดีถ้าเกิดบ้านใครมีอ่ะแบบพวกหม้อทอดไร้น้ำมันเตาลมร้อนเตาอบหรือตั้งกระทะทอดอุ่นนิดหน่อยก็กรอบพร้อมทานได้เหมือนกัน
อืม แล้วพี่แฮกครับ
ตัวนี้ก็กิโลละกิโลละสามร้อยบาท
เท่าไหร่ครับ โอ้โหแล้ว
กิโลละสามร้อยแต่ว่าถ้าเกิดอยากจะครึ่งกิโล
กิโลกิโลหนึ่งเนี่ยต้องทำความเข้าใจนิดหนึ่งก่อนพี่ Hack ครับกิโลหนึ่งเนี่ยเราชั่งตั้งแต่ตอนที่มันยังไม่เลาะก้างถูกไหมครับ
ใช่ใช่ ถูกต้องครับเราต้องชั่งก่อนชั่งปลาก่อนมันประมาณประมาณหกถึงแปดตัวโลครับ
โอ้โห
อ่า
มันเป็นปลาปลาแดดเดียวปลาสลิดแดดเดียวสุพรรณก็จะเน้นเนื้อเนื้อก็จะเยอะกว่าปลาบางบ่อ
ครับ ครับ
เออปลาอีกเจ้าหนึ่งอ่า
แล้วแล้ว
นะครับ
อย่างนี้เวลาเราสั่งเราต้องสั่งยังไงครับสั่งสองร้อยสั่งสามร้อยหรือไงครับ
ก็ก็จะสั่งครึ่งโลก็ได้
อืม
อย่างอย่างอย่างเมื่อกี้ที่พี่โจถามครับถูกต้องเลยคือเดี๋ยวจะคนเข้าใจจะเข้าใจผิดว่าจะได้เนื้อไปเต็มเต็มเป็นโล
อ่า
ไม่ใช่นะฮะถ้าเนื้อเนื้อเนื้อปลาเดียวชั่งหนึ่งกิโลเนี่ยขายสามร้อยไม่ได้
อืม
อืม
ก็คือเราจะชั่งปลาก่อนพอเราชั่งเสร็จเราทอดทอดเสร็จเราเลาะก้างแล้วเราก็จะเอาเนื้อที่เลาะมาเนี่ยใส่บรรจุกล่องไปให้ซึ่งอ่าอ่าแจ้งกันตามตรงๆเลยว่าพอเลาะออกมาเนี่ยเนื้อมันจะได้ประมาณอ่าเกือบห้าเกือบเกือบห้าร้อยกรัม
อ๋อห้าขีด
นะครับต่อหนึ่งโลอ่าประมาณห้าขีดต่อ
อืม อืม
ต่อหนึ่งร้อยกรัม
อ๋อหดหดไปไม่เยอะเนาะ
เอ้ยต่อหนึ่งกิโล
หดไปไม่เยอะอืม
ครับสำหรับใครที่อยากจะเอาก้างไปด้วยก็ใส่ให้ได้แต่มันก็จะไป
หืม
อืม
<laughs>
ได้แคลเซียม
ใช่ คือคือคือพอเราทอดเสร็จเนี่ยก้างก็ทอดไปด้วยใครจะเคี้ยวก้างใครจะเอาก้างไปแทะต่อก็ได้แต่ว่ามันก็จะติดในส่วนของอะไรอะน้ำหนักของการการขนส่ง
อ๋อ
นะครับก็แล้วแต่ถ้าเกิดใครไม่อยากเสียค่าขนส่งเพิ่มก็ไม่ต้องเอาก้างไปอะไรอย่างนั้นครับ
กินเอง
อืม
อ่าใช่ใช่ก็ครึ่งโลครึ่งครึ่งโลเนี่ยร้อยแปดสิบกิโลละสามร้อยบาท
โอ้โห
เลือกเลือกเอาครับว่าชอบแบบไหน
เอ๊ะถามถามนิดหนึ่งเมนูนี้เนี่ยจริงๆ create มาเพื่อคนตาบอดเลยหรือเปล่าเนี่ย
เออกลัวก้าง
ไอ้ที่เลาะก้างใช่ไหม
คือว่ามัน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 ก็คิดไว้คิดไว้ตอบมันมันคือจริงๆผมผมเชื่อว่าคนตาบอดเราเนี่ยเวลาเอาปลาเข้าปากเนี่ยเขาก็สัมผัสได้แหละนอกจากใช้มือสัมผัสแล้วลิ้นลิ้นเขาก็สัมผัสได้
เออ ครับ
แต่ทีเนี้ยเราก็เฮ้ยเราก็เราก็ดีไซน์เพิ่มเข้าไปอีกเราก็เออบางคนเขาอาจจะแบบไม่ต้องเลาะไม่ต้องแกะไม่ต้องเลาะไม่ต้องมาเลงก้างเราเลาะให้เลยดีกว่า
อืม
ก็ด้วยครับพี่โจ
อืม
ครับ
ครับ
อ่าเยี่ยมเลยอ่าต่อไปครับสินค้าต่อไป
อีกตัวหนึ่งก็เป็นน้องใหม่ อีกตัวหนึ่งครับตัวหนึ่งเป็นน้องใหม่ครับเป็นกุ้งเสียบครับ
โอ
หืม
้
อืม
เสียบ
อธิบายหน่อย
กุ้งเสียบมันเป็นน้ำพริกอะนะมันเป็นน้ำพริกทางทางทางใต้อะทางทางภูเก็ตทางอะไรเนี่ยเขาจะกินกันมันจะเป็นกุ้งแห้งแล้วก็จะใส่พวกหอมใส่พวกเครื่องเขาเรียกหลายสิ่งอย่างอะผมก็ผมก็ไม่รู้พูดไม่ถูกวัตถุดิบมันมันอะไรบ้างแต่มันก็จะเป็นแบบอารมณ์แบบกินเล่นก็ได้
อ๋อ อืม
กินกับข้าวก็ดี
ว้าว
อ่ากินกับไข่เจียวเมนูง่ายๆคือคือสิ่งที่ผมนำเสนอเนี่ยผมอยากจะให้แบบว่ามันเป็นอะไรที่กินง่ายๆเก็บได้เก็บรักษาได้แล้วก็เหมือนกับว่าในช่วงเวลาเนี้ยการที่จะออกไปไหนไปตลาดไปหาของกินเนี่ยมันมันค่อนข้างไม่สะดวกผมก็
อืม
เสี่ยง
เลยเออเราก็เลยทำแพ็คเอาเราทำอาหารพวกนี้นำส่งให้เพื่อนๆพี่น้องเราด้วยก็ดีนะ
อืม
อืม
อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แล้วก็พยายามก็พยายามบอกเพื่อนๆนะเพื่อนๆในในโซเชียลที่รู้จักกันอ่ะทั้งเพื่อนตาดีเพื่อนทั่วไปเพื่อนที่เขามีกำลังอะไรอย่างเงี้ยก็จะบอกว่าเออถ้าอยากจะทำอารมณ์แบบว่าเออถ้าเกิดว่ามีกำลังนะมีเป็นสปอนเซอร์ส่งของส่งอะไรให้กับเพื่อนๆพี่น้องเราที่เขาขาดกำลังในช่วงเนี้ยหารายได้ในช่วงนี้ก็ดีก็พยายามคิดๆอยู่แล้วก็แล้วก็เลยทำโปรขึ้นมาครับ
อืม ฮะ
ตอนนี้ก็เลยทำโปรขึ้นมาในช่วงเดือนสิงหาคมอ่ะเป็นโปรโปรสิงหาคมโปรปันสุขนะครับก็คือก็คือแบบส่งแบบจุกๆเลยทั่วประเทศแค่สี่สิบเก้าบาทครับ
สั่งกี่เมนูก็ได้
ก็จิ้มเอาแต่ว่าแต่ว่าจะขอ control อยู่ที่น้ำหนักไม่เกินสองกิโลกรัมนะครับรวมหีบห่อนะครับจิ้มเลยตัวนี้ตัวนี้หนึ่งขีดใช่ไหมตัวนี้ครึ่งโลใช่ไหมตัวนี้หนึ่งกิโลคุณรวบรวมได้คุณเผื่อไว้เนื้อที่ให้แพคเกจจิ้งให้พัสดุให้เขาเรียกอะไรหีบห่อหน่อยเท่านี้ค่าค่าสินค้าเรื่องนึงแล้วก็ผมก็คิดค่าค่าส่งให้เลยเหมาเหมาสี่สิบเก้าบาทครับ
ว้าว เอาแล้วถ้าเกิดเขาเขาติดใจแบบว่าอยากจะสั่งวันนี้เลยอะแต่มันยังไม่เข้าเดือนสิงหาทำไงดีเนี่ย
อืม อืม
ก็เดี๋ยวผมส่งให้สิงหาไง
โอ
อ๋อ้
ส่งให้วันที่สองไงครับคือถ้าส่ง
แต่แต่ติดติดต่อตอนนี้ได้เลย
พูดง่ายคือถ้าเกิดถ้าเกิดจิ้มตอนเนี้ยถ้าถ้าออเดอร์มาตอนเนี้ยถ้าออเดอร์มาตอนเนี้ยวันที่สองเริ่มส่งเลยครับ
โอ้
อืม
ใช่ครับ
ช่อง ช่องทางการที่เราจะไปแบบติดต่อกับคุณ Hack ได้เนี่ยมีช่องทางไหนบ้างครับ
ก็มีช่องทางตามธรรมชาตินะครับ
อืม
ฮะ
ไม่ใช่แล้ว
ทางน้ำเหรอคะ
ไม่ไม่ใช่นะครับก็ก็จะมีช่องทางต่างๆนะครับไม่ว่าเอ่อทางทาง Facebook นะครับหรือจะทางที่ตอนนี้เพื่อนพี่น้องเราไปอยู่กันเยอะเลยนะพ่อค้าแม่ค้าหรือจะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะผู้สนับสนุนผู้อุดหนุนเนี่ยในใน ที เอ บี Marketplace ตลาดนัดคนตาบอดเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ก็ก็ก็ได้เหมือนกันก็จะมีโพสต์อยู่ในนั้น นะครับ แล้วก็ จะเป็น Facebook ของผมนะครับ Hack ทองสุนทร
อืม
นะฮะ แล้วก็ จะเป็นเบอร์โทรศัพท์ ยังไงก็ได้ครับ แต่ว่าผมแนะนำว่าไปทาง ที เอ บี Marketplace เนี่ยครับ ก็จะเจอจะเจอ ช่องทางและน่าจะง่ายสุดครับผม
ครับ
อ๋อคุณคุณ Hack แนะนำไปช่องทาง ที เอ บี Marketplace นะครับผม
ครับ ในนั้นก็จะมีหลากหลายร้านค้านะ
อยากจะให้แบบไปนำ
มีหลากหลายร้านค้าอยู่ในนั้นนะครับ
ใช่ใช่ ใช่ ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
อ่า
คือใน Facebook Group ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ เป็นกรุ๊ปครับ ก็เข้าไปกดติดตามกดอะไรก็ว่ากด แนะนำตัวเขาจะมีคำถามอะไรก็ตอบไปครับ แล้วก็ เอ่อ ก็สามารถชมสินค้าได้สอบถามพ่อค้าแม่ค้าในนั้นได้ครับ ทุกคนยินดีที่จะ เอ่อแนะนำสินค้าครับผม
อื
อ่า
ม
ในนั้นก็สามารถเข้าไปได้นะครับ อ่า ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช กรุ๊ปส์ มี S นะครับ slash tab market นะครับ tabmarket นะครับ แท็บ market ก็จะเข้าไปในกลุ่มนี้ได้เลยนะครับ อ่า
ใช่ใช่ครับ
ว้าว
ช่วยกันครับ ตอนนี้หลายๆคนผมเชื่อว่าเขาเรียกอะไรในมุมในมุมของเอ่อเราเราเป็นคนค้าเราเป็นพ่อค้าแม่ค้าอย่างเงี้ยเราก็โอ เคอยากจะนำเสนอผลิตภัณฑ์ดีๆให้กับ เอ่อ คุณลูกค้าด้วยและในกลับกันเราก็อ่าหลายคนเชื่อว่าคงแบบ ในมุมแบบเอ๊ะจะออกไปกินอะไรจะซื้ออะไรเงี้ยเราก็นี่แหละครับก็จะมาบอกเล่าบอกกล่าวกันในนี้ด้วยได้ด้วยเช่นกันครับ
อ่า เยี่ยมเลย
นะฮะ
เยี่ยมเลย
ย่อ
ตบมือครับ ตบมือ เอฟเฟกต์ตบมือ
อ้าว
เอฟเฟกต์ไหน
หายไปไหน
ตัวเอฟเฟกต์ไปทับนะคะ
โอ้โหแต่มาทั้งทีคุณอีกบอกคุณอีกได้ภาษาโอ้โห เฮ้ยอันนี้เสียงเสียง
ได้ประสานงานมาเรียบร้อย
อ่า
เสียงเมื่อกี้
จริง
มันเหมือนเสียงริงโทนของ
ๆจะวิ่ง
ของนายเราเลยนะ
อ่า
จะวิ่งไปหยิบเอ่อถั่วมาเป็นตัวอย่างก็เนาะ
<coughs> เนาะ
ไม่ทัน
คือต้องขอโทษทีพอดีผมอยากจะจะเปิดกล้องเหมือนกันแต่พอดีเครื่องไม้เครื่องมือมัน
เพราะว่า
มันไม่มันไม่เข้ามันเขาเรียกอะไรมันไม่สะดวกครับตอนนี้มันเต็มไปหมดเลย
เขาจะ
memory มัน
แนะนำว่า
ครับ
จริงๆแล้วผลิตภัณฑ์เอ่ออย่างถั่วอย่างอย่างอะไรเงี้ยคือถ้าซื้อในปริมาณที่มากเนี่ยก็สามารถที่จะบรรบรรจุใส่กล่องได้แทนแทนถุงซีลนะคะแล้วก็ถ้าซื้อหนึ่งกิโลถั่วหนึ่งกิโลเนี่ยก็ได้เป็นกระป๋องใหญ่เลยกินได้เป็นเดือน
อืม
อืม
ไม่มีทางหมด
ใช่
บอกกับครับ
และก็อีกอย่างหนึ่งนะอีกอย่างหนึ่งผมผมอยากจะบอกกับเอ่อเพื่อนๆที่ฟังอยู่นะเพื่อนๆที่ฟังอยู่ที่อยู่ตามภูมิภาคต่างๆอ่ะถ้าเกิดว่าอยากจะเป็นตัวแทน
อืม
อยากจะสร้าง
อืม
สร้างรายได้เป็นของตัวเอง ทักทายคุยกันได้ครับบางสิ่งบางอย่างเดี๋ยวเราอาจจะแบบว่า เอ่อ จำหน่ายในราคาเขาเรียกว่าอะไรอะราคาราคาส่ง
ส่ง
ราคาส่ง
โอ
ราคา
นะฮะรา
้
ส่ง
คาที่แบบคุณก็คุณก็สามารถเพิ่มรายได้ให้กับตัวเองได้เหมือนกันอะไรเงี้ยลองคุยกันว่าทำยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะแนะนำให้ได้ครับ
อ่า เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย